สวัสดีค่ะ เจอกับนันอีกคลิปนะคะ คลิปแปลข้อสอบใบขับขี่เยอรมันไทยเนาะเราไปดูคำถามกันเลยนะคะ คำถามเขาถามว่า Was ist beim Fahrzeug mit Planen zu beachten นะคะ แปลคำถามนะ คำถามเขาถามว่า อะไรที่คุณระวังกับรถที่ติดผ้าเต็นท์ หรือว่าผ้าใบกันน้ำน่ะนะ เวลาเราแบบว่าสมมุติว่ามันจะมีรถที่แบบว่าบางคันที่ว่าติดผ้าใบกันน้ำที่เขาบรรทุกของอะไรเงี้ย แล้วเขาติดผ้าเต็นท์ติดผ้าเต็นท์สองสามด้านอะด้านข้างแล้วก็ด้านกลางอะไรเงี้ย ด้านข้างแล้วก็ด้านกลางเนาะ เออ เหมือนกับด้านข้างรถแล้วก็ด้านหลังรถอะไรเงี้ย มันจะมีผ้าเต็นท์เขาจะติดผ้าเต็นท์ขึ้นไปอะไรเงี้ยเนาะ พูดให้เห็นภาพกันเนาะ <laughs> อธิบายให้เห็นภาพกันเนาะ mit Planen เนี่ยคำ Planen ตัวนี้ก็คือว่าเป็นผ้าเต็นท์นะคะ เป็นผ้าเต็นท์หรือว่าเป็นผ้าใบกันน้ำคำว่า Planen ตัวนี้นะนะเขาก็คำถามก็ถามว่าถ้ารถอะไรที่คุณระวัง อะไรที่คุณระวังกับผ้ารถกับรถที่คุณติดผ้าใบกันน้ำหรือติดตั้งผ้าเต็นท์น่ะนะ ไปดูคำตอบนะคะ A Unbeladene Anhänger mit hohen Planeraufbauten sind gegen Seitenwind besonders empfindlich ข้อ A นะคะ ข้อ A ถูกเนาะ ข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกนะ แล้วเราก็จะมาแปลกันค่ะนะ เขาบอกว่าข้อ A เนี่ย คือไม่บรรทุกสิ่งพ่วงท้ายกับการกางเต็นท์กางผ้าเต็นท์ที่สูงนะกางผ้าเต็นท์ที่สูง เพราะมันจะทำให้ต้านทิศทางลมเนาะคือว่าคำถามเขาบอกว่าอะไรที่คุณต้องระวัง คุณควรระวังหรือคุณระวังกับการที่ว่ากับรถที่ติดตั้งผ้าเต็นท์ติดตั้งกางผ้าเต็นท์ขึ้นสูงๆอะไรเงี้ยเนาะเนาะเขาก็บอกว่าข้อ A เขาบอกว่าไม่บรรทุกสิ่งพ่วงท้ายกับการกางผ้าเต็นท์สูง มันจะทำให้ต้านทิศทางลมสมมุติว่าเรากางผ้าเต็นท์สูงๆเนี่ย มันก็จะทำให้ยากต่อการขับขี่ เพราะว่าเวลาลมมันกระทบกับผ้าเต็นท์ของเราเนี่ย มันจะทำให้รถมันหนัก แล้วรถมันอืดนะมันจะทำให้มันอืดเนาะ ก็นึกภาพดูเอาแล้วกันเนาะว่ามันเป็นยังไง มันควรจะเป็นยังไง ไปดูข้อ B กันค่ะ B Beim Fahrzeugen mit Planen kann auf eine besondere Sicherung der Ladung verzichtet werden.
อ่านติดๆขัดๆหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> อ้าวไปแปลข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า รถที่ติดผ้าเต็นท์หรือผ้าใบกันน้ำเนี่ย จะไม่สามารถให้ความปลอดภัยต่อสิ่งบรรทุกเป็นพิเศษข้อ B นี่ผิดนะคะ ข้อ B นี่ผิด เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันอะมันไม่เกี่ยวกันกับที่เราต้องระวัง มันไม่เกี่ยวกันกับการที่เราจะต้องระวังกับการเราติดผ้าเต็นท์บนรถนะ คือมันไม่เกี่ยวกันเนาะมันคนละเรื่องกันแหละ คือเป็นคำตอบที่ผิดเนาะข้อ B เนี่ยผิดเนาะ โอเค ไปดูข้อ C นะคะ C Die Planen dürfen die Sicht des Fahrzeugs über die Außenspiegel nach hinten nicht behindern. อ่านใหม่นะคะ อ่านไม่ perfect อ่านใหม่ C Die Planen dürfen die Sicht des Fahrzeugs über die Außenspiegel nach hinten nicht behindern. ก็คือนะคะ แปลคำตอบข้อ C นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะอ่ะไปดูคำแปลข้อ C นะคะ ข้อ C เขาบอกว่าผ้าเต็นท์หรือผ้าใบกันน้ำเนี่ย ไม่อนุญาตให้บดบังหรือปิดกั้นการมองเห็นของคนขับรถจากกระจกด้านหลังนะคะ คือว่านึกภาพดูถ้าสมมติว่าเราติดตั้งผ้าเต็นท์อะบนรถของเราอะถ้ามันติดตั้งผ้าเต็นท์แล้วเราไม่สามารถมองกระจกด้านหลังได้แล้วมันอันตรายนะ เพราะว่ามันโดนปิดกั้นนะกระจกด้านหลังโดนปิดกั้นแล้วไม่สามารถมองเห็นรถข้างหลังได้ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารถข้างหลังเขาเปิดไฟอะไรไหมหรือว่ารถข้างหลังเรามีรถฉุกเฉินไหมอะไรเงี้ย คือว่า อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องเนาะเราควรระวัง เพราะว่าคำถามเขาถามว่าอะไรที่เราควรจะระวัง กับรถของเราที่เราติดผ้าเต็นท์กับรถที่เราติดตั้งผ้าเต็นท์ในรถของเราน่ะเนาะคำถามเขาถามอย่างเงี้ยก็คือว่านี่แหละคำตอบข้อ C ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือระวังระวังผ้าเต็นท์ของเรา เพราะว่าผ้าเต็นท์ของเราเนี่ยผ้าเต็นท์ที่เราติดตั้งหรือผ้าใบกันน้ำอะที่เราติดตั้งเนี่ยไม่อนุญาตให้มันปิดกั้นหรือบดบังการมองเห็นของคนขับรถอะการมองเห็นกระจกด้านหลังของคนขับรถเนาะคือเป็นคำตอบที่ถูกนะคะ สรุปคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A และข้อ C นะคะ ส่วนข้อ B เป็นคำตอบที่ผิดเนาะเพราะว่าข้อ B มันไม่เกี่ยวกันอ่ะไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 6อ่ะไม่ใช่ข้อ 6 ไอ้นี่ผิดข้อต่อไปนะคะคำถามเขาถามว่า Wann ist es sinnvoll, einen Verbrennungsmotor abzustellen นะคะ ก็คือแปลคำถามเนาะคำถามเขาถามว่า ตอนไหนที่มันมีประโยชน์ ที่ดับเครื่องยนต์ เพื่อลดการเผาผลาญมอเตอร์นะคะเนาะแบบว่า sinnvoll sinnvoll นี่คำว่า sinnvoll นี่คือการมีประโยชน์นะ sinnvoll นี่คือการมีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์เขาก็จะบอกว่า kein Sinn kein Sinn ก็คือไม่มีประโยชน์ ถ้า sinnvoll นี่คือมีประโยชน์มากอะไรเงี้ยเนาะVerbrennungsmotor นี่ก็คือว่าการที่แบบว่าเหมือนกับว่าเผาผลาญเครื่องยนต์อะไรเงี้ยเนาะ Abstellen abstellen นี่หมายถึงว่าการดับเครื่องยนต์นะ Motor abstellen นี่คือการดับเครื่องยนต์เนาะเราแปลเป็นคำๆเนาะแปลคำถามแล้วแปลเป็นคำๆเนาะไปดูคำตอบข้อ A นะคะ A beim Be- und Entladen des Fahrzeugs ขยายนะคะขยายความเนี่ยขยายความโดยตัวนั้นเองนะ Beladen คำว่า beladen นี่ก็คือว่าการแบบว่าbeladen นี่คือการขนของขึ้นรถหรือว่าการโหลดสิ่งของเข้าไปในรถ entladen นี่คือการเอาของออกจากรถ หรือว่าการโหลดออกจากรถอะเอาสิ่งของออกจากรถอะนะมาแปลเป็นประโยคนะคะข้อ A เขาบอกว่าตอนขนของขึ้นรถ หรือว่าตอนขนของลงจากรถนะคะข้อ A เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องเหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาเราขนของขึ้นลงจากรถเนี่ยเราก็ต้องดับเครื่องยนต์เนาะเราจะไปติดเครื่องยนต์ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขนของขึ้นขนของลงใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ดับเครื่องยนต์ดีกว่า ดับเครื่องยนต์แล้วก็ทำการขนของขึ้นขนของลงให้มันเสร็จอะไรอย่างนี้เนาะสรุปข้อ A ก็เป็นคำตอบที่ถูกเนาะงงกันไหมคะ ก็ไม่งงเนาะก็คิดว่าเราก็อ่านไปอ่านคำถามแล้วก็แปลคำถามแล้วก็มาอ่านคำตอบ แต่ละข้อแต่ละข้อก็แปลไปในขณะเดียวกันเนาะไม่ใช่แปลไปในขณะเดียวกัน แปลหลังจากที่เราอ่านภาษาเยอรมันแล้วแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยเนาะคิดว่าไม่งงเนาะก็คือว่าข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า ในขณะที่ขนของออกจากรถหรือว่าขนของขึ้นรถเนี่ยสมควรที่จะดับเครื่องยนต์เนาะเพราะว่าคำถามเขาบอกว่าตอนไหนที่มันเป็นประโยชน์ที่มันมีประโยชน์ที่จะต้องดับเครื่องยนต์ในขณะเพื่อลดการเผาผลาญมอเตอร์อะไรเงี้ยเนาะก็คือนี่แหละคำถามเขาคือแบบนี้แล้วคำตอบมันก็คือว่าขณะที่ขนของเข้าขนของออกจากรถเนี่ยดับเครื่องยนต์มันจะเป็นประโยชน์นะอ่ะไปดูข้อ B กันค่ะ B Beim Halten an Kreuzungen mit Stoppschild แปลคำถามข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า ตอนหยุดรถตรงสี่แยก หรือว่าตรงทางแยกต่างๆ ตามทางแยกต่างๆ ที่มันมีป้ายหยุดรถ Stoppschild นี่คือป้ายหยุดรถนะคะ Stoppschild คือป้ายหยุดรถ แล้วก็ Kreuzungen Kreuzungen นี่คือทางแยก ทางแยกต่างๆนะ ที่นี่ทางแยกถ้าเป็น Kreuzungen เขาเป็นสี่แยกนะ สี่แยกถ้าคำว่า Kreuzungen นี่คือเป็นสี่แยกนะ เป็นเหมือนเครื่องหมายบวกอะ่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายคือนะ ถ้ามันเป็นสี่แยกเนี่ย มันจะเป็น Kreuzungen แต่ถ้าเป็นสามแยกเขาจะเรียกว่า Einmündungen นะ Einmündung Einmündung อะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นทางสามแยกเนี่ยเนาะเขาจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าคนเรียนใบขับขี่อาจจะรู้ อ่ะไปถึงไหนแล้วล่ะ ไปถึงว่า แปลคำตอบข้อ B แล้วเนาะ ข้อ B เขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์มาก เวลาที่ตอนไหนที่มันเป็นประโยชน์มาก เวลาที่ดับเครื่องยนต์เพื่อที่ลดการเผาผลาญมอเตอร์อะไรเงี้ยนะ ข้อ B นะเขาก็บอกว่าขณะที่หยุดรถตามสี่แยก ตรงที่มันมีป้ายหยุดรถข้อนี้ผิดนะคะ ข้อ B เป็นคำตอบที่ผิดเพราะว่าตรงที่มีป้ายหยุดรถเราไม่จำเป็นต้องดับเครื่องยนต์นะ เราก็แค่หยุดรถเฉยๆ หยุดรถรอให้รถที่มันเขามีทางเอกอะรอให้รถในทางเอกเขาผ่านไปก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องดับเครื่องยนต์นะ อันนี้ข้อ B คือผิดนะคะ อ้าวเนาะคำว่าแปลไปแล้วเนาะ halten halten นี่คือการหยุดรถนะคะ halten คือการหยุดรถ แล้วก็ Kreuzungen นี่คือทางสี่แยกเนาะ แล้วก็ Stoppschild นี่คือป้ายหยุดรถนะคะไปดูข้อ C ค่ะ ข้อ C เขาบอกว่า C beim längerem Warten an Bahnübergängen นะคะ ข้อ C ก็คือว่ามาแปลคำตอบเขาเนาะ เขาบอกว่า ตอนที่รอนานตรงทางข้ามรถไฟนะคะ ข้อ C นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเรารอนานเนี่ย ถ้าเรารอทางข้ามรถไฟเนี่ย เราต้องรอนานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ดับเครื่องยนต์ได้ ดับเครื่องยนต์เพื่อที่จะแบบว่าลดการเผาผลาญมอเตอร์อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถไฟเขาจะใช้เวลานานขนาดไหนที่จะต้องผ่านขบวนแต่ละขบวนไปอะไรเงี้ย แล้วก็ดับเครื่องยนต์รอนะ อันนี้คือสรุปแล้วคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A กับข้อ C นะคะ ส่วนข้อ B เป็นคำตอบที่ผิดเนาะ เพราะว่าหยุดตรงป้ายที่ให้หยุดรถน่ะ Stoppschild คือป้ายให้หยุดรถนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องดับเครื่องยนต์เนาะนะ แต่ว่าถ้าตามจุดที่ต้องรอให้รถไฟผ่านไปเนี่ย เราก็ดับเครื่องยนต์ได้ เพราะว่ามันต้องรอนาน แล้วก็ตรงตอนที่เราขนของหยุดรถเพื่อขนของลงจากรถ แล้วก็ขนของขึ้นรถอย่างเงี้ย เราก็ต้องดับเครื่องยนต์ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลานานอยู่แล้วแหละ เคลียร์นะคะนะ ถ้าเกิดว่านันไม่เคลียร์ตรงไหน หรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์เตือนกันได้นะคะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์กันในช่อง YouTube ของนันได้นะ เพราะว่าส่วนมากคลิปเนี่ยนันจะโหลดลงใน YouTube มากกว่านะคะแล้วก็อาจจะโหลดลงเพจด้วยบางคลิปนะ บางคลิปอาจจะโหลดลงในเพจของนันด้วยเพจเดี๋ยวจะขึ้นรูป เดี๋ยวจะมีรูปให้ก็ไปดูนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ในช่อง YouTube ของนันด้วย ฝากกดติดตามเพจของนันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ทำคลิปเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะ เพราะว่าบางคนก็จะย้ายมาต่างประเทศเนี่ย บางทีเขาจะทำใบขับขี่เนาะ แต่ละประเทศเนี่ยกฎหมายอาจจะไม่เหมือนกันนะ อาจจะแตกต่างกัน แต่ว่าเอาง่ายๆที่ยุโรปเนี่ยใช้ภาษาเยอรมันก็มี 3 ประเทศนะที่ใช้ภาษาเยอรมัน เราไม่นับแบบว่าประเทศที่อยู่เขตแดนใกล้ๆติดกับเยอรมันนะ เราไม่นับแต่เรานับโดย เป็นทางการเลยที่เขาใช้ภาษาเยอรมันก็คือมีประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ประเทศออสเตรียนะคะในยุโรป แล้วก็ประเทศเยอรมันที่เขาใช้ภาษาเยอรมันเนาะ คือว่ามันก็ต้องแบบว่ามันมี3ประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมันในยุโรปเนาะแล้วก็เรียนรู้ไว้ เพราะว่าบางทีคนจะทำใบขับขี่เนี่ย มันก็จะอาจจะได้ใช้ภาษานี้นะ แต่บางประเทศกฎมันอาจจะแตกต่างกันไปเนาะก็ เราก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะว่าตัวนันเองนันอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ โอเคไม่พูดเยอะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ทำคลิปนี้ก็ทำแค่2ข้ออีกเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าทำ3ข้ออย่างที่พูดไว้ มันก็จะทำให้คลิปยาว มันก็จะทำให้ลำบากต่อการโหลดคลิป ต่อการ ทำคลิป ต่อการตัดต่อ ต่อการเพิ่มเสียง เพิ่มข้อความ เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เป็นการ ใช้เวลานานเนาะ เราเอาสั้นๆเนาะ แต่จริงๆแล้วน่าจะตัดคลิปที่ น่าจะตัดไอ้ข้อความที่พูดมากออกนะ เอาเฉพาะเนื้อๆ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีกฎอะไรที่ตายตัวเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่องของเราเอง มันเป็นช่อง YouTube ของเราเอง เขาไม่มีกฎห้ามว่าไม่ให้พูดมาก <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปดีๆ มีคุณภาพมาให้ทุกคนได้รับดูรับชมกัน คลิปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ นันไม่ได้แต่งหน้า แค่ทาลิปสติกอย่างเดียวนะ อย่าตกใจนะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ